ครับเอ่อกีฬาสีนะครับ ก็ขบวนเราตั้งอยู่ที่หน้าวัดหนองเจดน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ขบวนพาเหรดนะครับ แล้วก็พิธีเปิดนะครับ ก็ได้เสร็จลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกสักครู่นะครับจะเป็นการแสดงในช่วงของพิธี
นักเรียนที่ เก็บขยะกันด้วยนะครับ เก่งมากสวยมากลูกเอ้ยพักทานข้าวได้เลยนะครับ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วพักทานข้าวได้เลยนะครับ โอเค
ฟังเสียงนกหวีดคุณครูนะครับฟังเสียงนกหวีดนะครับ เข้าที่ครับเข้าที่ อย่าขวางคุณครูนะครับ ไปครับคุณครูไป วิ่งแล้วคุณครูวิ่งออกมาแล้ว เอาเอาเอาทำนี้เอาทำนี้เอามาแล้วทำนี้เอามาแล้วเอามาแล้วเร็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 ว